สวัสดีค่ะแม่กองค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่กองค่ะในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นี่ค่ะ ได้ยินว่าคุณแม่นี่ฝันแล้วว่าสั่นฝันมื้อใดคุณแม่
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะล่าสุดเลยว่าสั่นฝันแนวใดคุณแม่
ฝันว่าออกไปทงหน้ากับตา หัวบาดนั่นละ
ค่ะ
บาดนี้ไปแล้วไปเห็นควายตกส่าง ตาตาควายตกส่าง ตากะแล่นมาเบิง แล่นมาเบิงเดี๋ยวเอาขึ้นตาเอาขึ้น ตาก็ก้มลงดึงเขามันขึ้น
ค่ะ
ส่างมันน้ำหลายก็เราสิดึงขึ้นได้
ค่ะ
บาดนึงขึ้นมาบาดนี้ ก็มามันขย่างยงยงยงมันโอ้ยควายตัวงามงามควายแม่สาว บาดนี้ไปตาเฮาไปไว้เฮียนเฮาก็บอกกับตากับว่าเนี่ยนี่ไทบ้านเขาก็มาเห็นบาดนี้
ค่ะ
ควายข่อยก็มีเขาว่า
อืม
มีก็สร้างควายเจ้าบ่งามคือควายข่อยว่า
ค่ะ
ไทบ้านเพิ่นก็ผู้หนึงก็หลอดปากขึ้นมาว่าอู้ควายไรควายแนวนี่ควายคำควายพูดเขาว่า
อืม
ก็ว่าจังสั่นบัดนี้
ค่ะ ฝันซ้ำนี่บ่คุณแม่
แม่นฝันซ้ำนี่
อืม บาดนี้คุณแม่ฝันแนวนี้เนาะ ในความฝันนี่ ควายนี่จักโต
ควายตัวเดียว
ควายตัวเดียว
แม่น
เป็นควายแม่หรือควายผู้หูบ่
เป็นควายแม่
เป็นควายแม่เนาะ
แม่น
ตัวเดียวแต่ว่าดึงเขาขึ้นจากน้ำ
แม่น
สร้างนี่เลิกบ่
สร้างนั่นก็บ่เลิกปานใดหรอกแต่ว่าสิประมาณ2 เมตรนี่แหละคือ
สร้างตื้นๆมีน้ำในหันพร้อม
แม่น น้ำจนเกียบเต็มสร้างพู้นแหล้ว
ค่ะ ในความฝันนี่ มีคุณแม่กับสามีคุณแม่เนาะ
จ้า
สองคนที่ซอยกันเอาควายขึ้นจากสาง
จ้า
ถ้าให้ตีตัวเลขให้คุณแม่สิตีให้ตัวใดนอ
แม่สิตี240
240
แม่น
ตีเลขให้240
240
2นี่ตีมาจาก
ควายตกสางดึงขึ้น
ควายตกสางดึงขึ้น
แม่น
คุณแม่กับคุณพ่อ
แม่น
สองคน
แม่น
ตีเป็น2
แม่น
ควายนี่ตีเป็น 4สางตีเป็น0แม่นบ่คะ
แม่น แม่น
ค่ะ ให้คุ้มเดียวบอกคุณแม่
2
ให้สองคุ้ม
แม่น
อีกคุ้มหนึ่งเด้
140
140
แม่น
อีกคุ้มหนึ่งคุณแม่ให้1401นี่เอามาจากไสนอบัดนี้
1กาวป้าแบบว่า
จากน้ำบ่คะ
จากน้ำ
หนึ่งเอามาจากน้ำเนาะ
ตกสางกะศูนย์ควายกะสี่ขา
ค่ะ ควายสี่ขา น้ำตีเป็น1คุณแม่เพิ่นว่าสร้างตีเป็น0เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นให้มาสองขุม140กับ240เนาะค่ะ
ค่ะ
เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ตัดกับหมุนเอาเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ ไปตัดกับหมุนเอาเป็นแนวทางค่ะ ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่กองสุขูสุคนค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
มีเท่านี้ล่ะลูกเอ้ยหลานเอ้ย
ค่ะ ขอบคุณแม่กองหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่กองค่ะ ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นี่ค่ะ แม่กองนี่ก็ฝันสั้นๆ เพิ่นว่าค่ะ ฝันบ่ยาวเพิ่นว่า ฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดเลย เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันเห็นควายเนาะค่ะ ตัวหนึ่งเพิ่นว่าเป็นควายตัวแม่เพิ่นว่า ตกส่างเพิ่นว่าค่ะ ตกลงไปในส่างเพิ่นว่า แต่ว่าส่างน่ะมีน้ำเพิ่นว่าประมาณ ความลึกก็บ่ลึกแห้งเพิ่นว่าค่ะ เพราะว่ามันมีน้ำเพิ่นว่ารูปรอรูปรออยู่เพิ่นว่า แม่กองนี่เพิ่นไปนำกันกับสามีเพิ่นสองคนเนาะค่ะ ไปเห็นควายตกส่าง ก็เลยบอกสามีเพิ่นนี่ให้ดึงควายขึ้นเนาะค่ะ สามีเพิ่นก็เลยจับเขาควายสองเขาเนาะค่ะ ดึงขึ้นมาจากส่างเพิ่นว่าก็ขึ้นมาได้เพิ่นว่า พอดึงขึ้นมาแล้ว เพิ่นก็เลยเอาไปย่างอยู่เลินเนาะค่ะ หรือว่าทงหน้าเพิ่นว่าเป็นคือทงหน้านี่ย่างกินหญ้าเพิ่นว่าค่ะ ให้ควายกินหญ้า แล้วชาวบ้านมาเห็นบัดนี้ชาวบ้านก็เลยท้วงเนาะค่ะ ว่าควายคืองามแท้เพิ่นว่าควายนี่ควายงามแฮงเพิ่นว่าควายค้ำควายคูนเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นเว้ากับแม่กองเนาะค่ะแม่กองก็เลยเว้ากับสามีว่า ควายเพิ่นนี่งามแฮงเพิ่นว่าควายค้ำควายคูนเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาควายนี่ไปเลี้ยงบ้าน เพิ่นว่าค่ะเพิ่นสิเอาเลย เพิ่นว่ากำลังสิเอามาเพิ่นว่าหูเมื่อก่อนเพิ่นว่าค่ะแม่กองก็เลยได้ตัวเลขเนาะค่ะมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือ140เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่า1นี่เพิ่นตีจากน้ำเนาะค่ะน้ำเป็น1เพราะว่าน้ำในน้ำสาง จนสิเต็มเพิ่นว่าน้ำแบบหลายเนาะค่ะเพิ่นตีเป็น1หรือบ่กะควายเนาะตัวเดียวเพิ่นว่าควายตัวเดียวควายตัวหนึ่งเนาะค่ะตีเป็น1เพิ่นว่าแล้วก็4นี่ตีจากควายน้ำ4เพิ่นว่าค่ะ0นี่ตีจากสางเนาะค่ะสางนี่วงกลมเป็น0เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้มาเป็น140เนาะค่ะเลขตีจากฝันเลข3ตัวค่ะแล้วก็อีกคุ้มหนึ่งเนาะค่ะ240 2นี่ตีมาจาก แม่กองกับ สามีเพิ่นเนาะค่ะเพราะว่าสองคนเพิ่นว่าค่ะที่ซอยเอาควายขึ้นจากสางเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยตีให้เป็น2เนาะค่ะส่วน4นี่เพิ่นตีจาก ควายน้ำ4เพิ่นว่าค่ะแล้วก็0นี่ตีจากสางเนาะค่ะสางน้ำ0เป็นเลข3ตัว240เลขตีจากฝันค่ะเป็นแนวทางของแม่กองค่ะในงวดวันที่16ตุลาคม 2567 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่กองสุขหูสุขคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ